โชวทีสบายดีครับสบายดีทุกคนเดอ้อนูนี่นีนามาพบกันอีกแล้วฮะให้ไปซองซ้ำมือตังเต่ลูกสัญญามาพอดผีมีแต่คนป่วย <c oughs> นาะพึ่งฟื้นโตค่ะซองซ้ำมือคือกินยาแล้วก็นอนไม่สบายหนักมากแมนเพื่อเป็นไข้หวัดยาหนักแขงแต่วันนี้นาก็บวัไเป็นแยังม่แต่วันเพียรนิดนึงแล้วก็นอนตกม่อนแล้วก็คอบนนี้มันแข็งมัน เจ็บแหงเนาะตอนนี้เสียงก็ยังบปกติเธอจะพยายามจริงๆก็เป็นภูมิแพ้ทางสร้างคนเลยเป็นอันใส่นัดอักเสบนะลูกยากบาดมาแล้วมันเมื่อยแห้ง้วก็มาหอดพีอะไรก็ไม่ได้กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินยังบรายเปซเซืร์เธอเคลื่อนมาจังได้แบบอันมันความเมื่อยสะสมฮะนะเขาบรายพักคอนอนแล้วภูมิคุ้มคันมันกระตุกฮะนะเรื่องวิตามินเขาก็บรายกลิ่นสินะมันก็เลยภูมิคุ้มคันตกแล้วก็ป่วยง่าย ช่วงยู่บ้านนะน่ะกลางคืนแทบจะบอด้นอนเนาะ,ะนนต้องอลุกมาเมื่อหนึง่งห้าหกเธอเพราะว่าแม่เจ็บตั้มแล้วปกติเจบเจ็บไล่เบื่อนง,ง,น,งอน,นึ้นสักแคงเบื่องอันนั้นอันนี้แล้วก็จัดกาแฟซะิร์ฟเต็มๆนำใจกาแฟเสิร์เน <c oughs> เาะเพื่อบ่อให้มันยักนอนละโมอหพี่เรารู้สึกว่าม <c oughs> ันเมื่อยมันมันบอได้ดีแต่มันบอได้ดีต่ออารมณ์ปันได้เพราะว่าเขาบอด้พักพรอนเขาก็บัสมัตควบคุมอารมณ์ได้ดีแล้วก็หงุดหงิดง่าย แล้วก็มือไปเอาโนอมือนั้นมาค่ะทุกคนเบิ้งกันนะกลับมาหนา้าแพแห้งเป็นพื้นขึ้นเต็มหน้าเลยนี่นะนันะนะเป็นตาหยานขนาดบ่เคยเป็นเราได้ไปซื้อยามาทาและจึงไข่เดนะแต่ว่าโดนนี่พิววนาะผิวย่งก็ยังโอ่อนแออยู่บ่ได้แข้งแห้งป็นได้คือจะได้พักฟืน้นโดนโดนนานๆแล้ววันนี้ถ้าเบิง้งคันนี้นะเบิง้งแม่คนเดียวได้ละน้องเสาว่าชิไปห้าสมัครเบียกเข็ดพาร์ทไทม์เบิง้งเพราะว่าบาบามีเงินยรีรีมีแต่เอ่ย้ย <c oughs> เพราะว่าการปวดใเหตุเวกมาหลายเดือนมาเลยอ่าไม่มีตังแล้วตังหมดแล้วที่จะที่หามาเดี๋ยวสิปหาเห็ุพัดท่านก่อนแต่ว่าให้อาการดีขึ้นกว่านี้ก่อนเพราะว่ายังบสบายอยู่แล้ววันนี้ฮันสิพากันไปฮันไข่ย่าไปโลเสือนแนวเฮอรเม่์เหียนยางนะรอปะโมเมนต์ค่าขำอือเป็นค่าขำตัวเหียนยางย่่มพอามานนี้แบบบอกว่าจะอยู่ใช้รถคาสายใจมันสูงสูงเดี๋ยวนี้นะมาพี่แฮงทห้งสูง การคลองสีส้วงแทวส้วงมาเดี๋ยวออกตลาดส่วงเสมอเดี๋ยวออกตลาดเธอหนึ่งโอ้คนหนึ่งกับเป็นส้วงซ้ำเส้นเธอว่าตั้มแล้วนะออกตลาดเธอหนึ่งส้วงเส้นแบบจะบะได้ย่างเลยเดี๋ยวนีแมนก็ต้องได้ดิ้นดนกันไปสองแคนเบกก่อนตอนนี้แมนเพราะว่าเขาอยู่สี่ห้องยังเขาก็ได้เสาเสาห้องก็เป็นดานลานป่ายแล้วเสาห้องอยู่ยังตังตังได้ซื้อเบัดมาอยู่ในเมืองเดี๋ยวนี้ฉันจะไปครัวกินค่ะแม่ เปิ่นอารมณ์ดีขึ้นไร่เดี๋ยวเมื่อวานเมื่อก่อนก็อาบน้ำให้เพิ่นเ้าหอมจากเดือนหอมเดือนไปอาบน้ำครับเมื่อวานเอาเพิ่นลูกนั่งได้แล้วย่างได้ย่างก็ได้จุ่มข้าซอยซอยเพิ่นก็ยี่ห้สองเดือนแล้วเปล่าของมออแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอารมณ์เราดีขึ้นไร่แบบเราหยิมหัวไร่ขึ้นแต่ก่อนท่านมีแต่ให้กับให้ย่านตัวเองซีย่างบะไรตัวนี้รู้สึกว่าเอออารมณ์เราดีขึ้นไร่ใช่ไหเฮากับคุณฟูเบิงเรากับ เออการอุกใจยังกระโดน่กะลงขึ้นไล่แล้วแม่พอเขาเบิงการพัฒนาการแบบเราก็ดีขึ้นไล่หะนะ่ะเราเวียข่าว่องคนมันก็บรรยานักน่วงเพราะเขาก็ได้นอนแน่ได้พักผ่อนแน่สินะก็เลยด,ดีขึ้นไล่ยอยู่อารมณ์ทางอารมณ์ทางเนี้ยเมย์บอกตลอดทำไปเก็บสมุนไพรค่ะได้จักสิไปเก็บอยู่ซึ่งอยู่ที่เนี่ยมันห้ายาบซื้อลูประคบพันมาให้เพื่อนวดให้เพื่อนแม่ไปคั่วกินก่อน <Man. S 2> กินเด้วสะเอ <Man. S 2> ไปซื้อยา <Man. S 2> บกไว้เถิงสซื่อฉบอกอืฮัลโหลอากาศกกบุหอนไล่ปันได้หมดโอเคแ,<ต>อแนะนำอย่ากกักผานดีกว่าไม่ได้แถวแถวข้า,า,าขงล่างคนาจะมีสมุนไพรอยู่นี่นี่ละ10หิโลอันนั้นอยู่มีหลายยาอยู่เ๋ยสิบิโลเบิ่งก่อนมียาคิโลมียังบออากาศมือน,นี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นซีหน้าเวีวตาของไอเมเดียวนี้นะก็สดกร็ไส้กระซึนขึ้นไล่แล้วนะซึนตาบานแล้วตะกี้เทโจยไล่เดี่ยวนี้ก็คือแบบมีเหนื่อยไม่นั่งขึ้นมาแล้วเนาะเริ่มซึนเริ่มบานดอกเป็นก็อารมณ์ดียิ้มเยี่ยมแจ่มใสแล้วก็ฟังเพลงตลอดแล้วแบบน,นี้นะนอนกลางคืนก็ฟังเพลงนอนตะกี้มีย่างซวงเล็กๆมันให้ตลอดให้แต่ว่ายันพื้นซีฟื้นตัวบได้ให้ยานค่าจีบินลยอยย่างบได้เดี๋ยวนี้ก็เฮาไปเอาเต่ สมุนไพรสมุนไพรคืออยู่บานอยู่สนบทแต่ว่าอยู่ในเมืองันสกนากบ่มีเ็ดยังเ็กดการ็เด็เด็จเด็กเด็กเด็กเส็ด็จเม่เป็กเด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 มกเด็กเด็กด็กเด็เด็กเด็กเดเด็กเดกน็กเน็กเดเพ็กเด็ก็กเด็เพ็งเด้กเด็ก็กเดเดเขาเดก็กด็กเด็กดดกก็ แต่อาหารกันกินคือกินสุไรทุกมือแต่แกงผักสินบู้วันนีคนท่านก็กินสินบู้วันแต่ยานิทิดแต่อยากกินแต่ก,กินกันบมเปนนี่ยตอนนี้กำลังอีกแนงผักพีพ่แมย์ลลยเจมเดียวะที่พากันกเป็นโดสื่ออนี่ก็ไม่นี้แม่เฮียนยางมยแม่เหนคำเฮียนยางถ้าเราหาจีบเบิรงหันขายะ เคยดูให่ยั่พอเมืน่อน,นีกนรบเสบายเออตั้งแต่มาหอดเบี่ยงเน้องเต้ากับปล้วยเห็นกล้วยว่ามันเป็นแบบยั่งตั้งแต่ี่จันตั้งคนเดียวมีแต่โหลดเอ้ามันบ่ได้พักพรเด้แบบเฮานอนบ่พอแล้วพุ่งพุ่มคันมันตกยังเป็นภูมิแพ้แน่สินะและ้วกะ็เอ้ยแม่ลงเครื่องมาปุ๊บมาหอดเวียงปั๊บป่วยก็ได้ ออเป็นเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็เด้แบบอืมถ้าบุไดพักพรเลยยังต่อเนื่องกันได้มือกับเป็นอืมช่วงไหนเป็นช่วงพักผื่นกินมันจะอนเราขึ้นมา,นอนนอนนมาแ้วก็กีนบุไดไปใสเข้าขมาบุไดทำงานนะครับจางเวียกแล้วจ้าเดี๋ยวทําำงานเรียบร้อยอืม เดี๋ยวาเบิงอาการอีแม่ดีขึ้นสักพักนึงแล้วก็้าเบงเอวยเบิองอีแม่ไดู้ดู้เดียวแล้วก็้าภูมปุูมคันดีขึ้นเป็นวัดเป็นยังดีขึ้นกะสีไปห้าเฮ็ดพัดท่ามพอได้เงินแน่เพราะว่าตอนนี้ก็กินกับนอนอยู่แต่ห้องล,ละหมดเหตุไว้คเดว่ายังก็มีแต่ค่าจสายใจยางเดียวไม่มีตังเลยจ้าโ <Okay. S 3> อเควันนี้ชิตามักแจงนั้นคนยากกินตำ ล้วสมเส้นเาเพ็ดนเพี้ยนเนา้มซังเพี้จเวยอัทวถ้าตามมาแต่งบรทสายไล่เพี้ยนตํามมางนี้าสไล่บางหงงาสาวนี่ไปโลดซื้อบั้งกั่เมืยน้อยมาเฮียวไปเลยหดเซ้แต่แต่งเทียนยูบานอุดบางงาเทว่าไไปยูบานในเดอนป้ายมาเละอิจตา้มหฮงีือเดียวแท้ไอห้องความต้นหงมีหงงีไม่รู้ใไอหว่ากับฟันทิม บ่้ินโทกินบ่แม่นคันนี้พอบ่ปลูกก็บ่มีมันอึดที่บ้นใช่มั้ยแล้วแตเมื่อวานมีก้อนบกฮัาก็ติดแอพอะของเฮาเซานี่น่ะห้องเ้าก็บ่ได้มีแอเลาก็บ่ฮู้จักอันแอมันได้มันดีเนาะตานสั่งกบอกว่าเอามิสูก็ส่งบ่อยังบ่ฮยีอแต่ว่าอยู่กันพอเป็นสูต้องแพงสองสัมือหรือว่าอันนี้มีแต่มือนเดียวเนอะเมอนดยน มุนมุนนิดนิดแล้วติดเอ็นไปทำประจนยุบอะไรมันหัวเนาะเกียนครับมอญยัก็มีได้แต่วโบยักใส่มันแป้ง่ะนะามาเป็ดซัมมี่ตามมาแค่นี้ค่ะ ช okay, so um, ิ้นพนนำตันแบบมีุเนาะุปเุ้มันเดอรมตงมติกันไนใช่้เดี๋ยวพกันที่กัตงมดเจ็บกนก่ปรกษาดีๆอาจารย์เมนนเรียบในกำตาลรวานน้ตลสแดงยมันตันแดงหอมเ่อก็เป็นแบบเบอะไรได้ นวเสร็จแล้วจ้าเสร็จปากกาไข่เจียวแล้วก็ตำเตะกินกันเอยกินข้าวเที่ยงเสร็จแม่รับประทานยังใครแกงผักเลยเียงก็ได้เมด่ตำแตก่งเผ็ดของเพชซ้ำนวยหมูดับเพ็ยจะิดบ้า มื้อน,นี้ก็เขาจะมาติดแอร์ให้แอร์ที่เขาสร้างไปทางออนไลน์นะเขาจะก็มาติดให้ราคาก็มืดบา 6, ้าก็ตกตามร้อยเย็นบ้านก็เย็นบาทเป็นใบติดบูบูมีหอยัง เด็กกบบุคอยโฮเรื่องเอร์ทมได้นะอยู่ห้องบ่ติดบ่ได้มันหอนแเถหอนแบาอากาศซื้อเอมาอย่าอีเมล้อนติดเอไปในห้องมากดไว้ในห้องเซเ้่นมันนอนมีเอมอยู่นเัาก็ได้ซื้อมาติดเองเราเอเราติดไปเดาห้องมัเป็นม่ย่งนอนนะห้องมันเน่ามันจังได้บ่มักแอร์สิป่ะบัวมักแอร์บานได้ เพอนนอนแต่ห right ้องคนก็จมมาเขามาข้างไปแน่ห้องหมดเลยอยากมานอนอยู่นอกเึ้นทันเึ้นนีแดดมาสั่นโอ้ยเมาจะปวดวันศุกร์เป็นโรคบึงสมุนไพรอยู่นอกแต่ว่าแดดยังหอนอยู่เนาะอีเมย์เพิ่นว่าบ่มักเอ๋มันได้นอนห้องเอ๋แล้วมันเจ็บแข้งเจ็บขามันเจ็บหัวเจ็บดังมาสั่นยีบานเพิ่นกับบได้ถึ่เอจักเทือมีแต่เปิดพัดลมมาละมาเร่ป่วยซ้ำพัดลมแต่นอนละลาเพราะว่าอยู่บ้านมันตจำศอกกับต้นเลี้ยงแล้วมันอากาศเย็น มาเราเก็บเอาไปอันยาคิโลก่อนทุกคนกับพอมีอยู่นะอยู่เท่ยวนี้ก็ได้เนี่ยมืูบ้านนี่ก็มาเก็บเอาอยู่นี่แหละเออมีไรอยู่ไดเดี๋ยวไทยเอาอยัางมาเซอร์อืมอยู่เท่ยวนี้ก็มีไรอยู่บุบุบคิดว่าสิมีเลยอากาศมาเด็ดเอาหน่อยหนึ่งกันอืม อันนี้แหละเพันว่าน่ะเอาไปนึ่งค่ะพันนึ่งแล้วก็ไปติดใบยูคาบนเพันเจ็บนะคะในพันวาอาการกระไขขึ้นเดืว่าซันในบ้านแทบอึดบ่ยากเราก็ตันอันนี้ภาคอันนี้ฮะน่ะคือเบอร์อันย่ากิโลเนี่ยเนาะเอาไปแล้วก็ไปต้มอาบต้มน้ำมาเพื่อละเพลนอาบแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็เอาไปอันห้องใส่บนข้าวบนพันเจ็บนะคะในพันว่ามันช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดอาการเมื่อยล้าว่าซัน เออนาะติดแอร์เฮาอยู่ห้องแล้วเพิินกันนี่มานอนอยู่ดอกเฮาอยู่บ้านแล้วเป็นห่วงยันเพิินสีหอนไล่ละเพีส้สีอักเสบอีนี่ยังตัสินะก็เลยมาเพาหิมติดแอร์เพิินปรากฏคือบอ่มักแอร์จ้านอนอยู่นอกจ้า <c oughs> เดี๋ยวชิโอไปอันเสือ,อนไหมค่ะคำมาเพิินกันเจอกันอีพีต่อไปจ้าบายบายจ้ะขอบใจทุกคนเด้อ